ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NG พากย์มังงะค่ะ และคลิปนี้แอดขอ ห้าร้อย ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ และสามารถอ่านก่อนใครได้ที่เพจผู้แปลไพโฟรี่ ถ้าว่างก็ขยัน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ ฉันรังแกพี่ตอนไหน อย่ามาใส่ร้ายฉันนะ ยื่นมือมา ยื่นมืออย่างว่าง่าย เช็ดเช็ดอืม พี่ชาย ทำไมถึงไม่สนใจฉัน กลัวที่สุดก็คือจู่ๆรอบตัวก็เงียบลง พี่โกรธที่ฉันบอกว่าพี่กับพี่ชายฉันใส่เสื้อพ่อลูกใช่ไหม พี่จู้จี้ใช่เล่นเลย หืม อ๋อผิดผิด เจ้าคิดเจ้าแค้น เออไม่สิ ต้องอันนั้นน่ะ ความจำพี่ดีดี หืม ความจำดี นี่เธอกำลังด่าพี่ว่าเจ้าคิดเจ้าแค้นงั้นเหรอ จ้อง เออ ถ้าพี่เข้าใจแบบนั้นก็ใช่ว่าจะ อ๋อแน่นอนว่าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ งั้นหมายความว่าอะไร อ๋อ ฉันชมพี่ต่างหากล่ะ หน้าก็เปื้อนเช็ดเองละกันนะ เอ๊ะ ฉันมองไม่เห็นน่ะ ทำไมถึงดื้อขนาดนี้ล่ะ เช็ด อืม เด็กน้อย ทำไมพี่ถึงรู้สึกเหมือนว่า พี่กำลังเอาใจบรรพบุรุษอยู่เลยล่ะ หืม รู้สึกเย็นที่หน้า แต่เหมือนจะร้อนขึ้นหน่อยๆ อืม ฉันไม่ได้สั่งให้พี่ทำอะไรสักหน่อยอะ เด็กน้อย เธอลองนับดูสิ พี่ชายช่วยเธอกี่ครั้งแล้วล่ะ อ๋อ งั้นถ้าพี่ต้องการความช่วยเหลืออะไรแล้วก็ ขอให้ฉันช่วยก็ได้นี่นา หืม เธอช่วยอะไรพี่ล่ะ อ๋อ ก็ โอ้ ตายจริง พี่ชายฉันหายแซบไปไหนแล้วนี่ พยายามเปลี่ยนเรื่อง <laughs> เขาทิ้งเธอแล้วมั้ง ฮะ ฉันต่างหากล่ะ ที่ต้องรังเกียจเขา เขาชอบว่าฉันน่ะ ปกติฉันก็ไม่แคร์หรอก แต่วันนี้ฉันหกล้มนะ เขายังว่าฉันเลย เธอไม่รู้สึกเหรอ ว่าเขากำลังเป็นห่วงเธอน่ะ จู่ๆเธอก็บอกกับครูว่าเขาเป็นพ่อเธอ พี่เธอได้ยินแต่ก็ไม่ได้ซักไซ้ถามอะไรมากใช่ไหม อืม นี่ยังไม่เรียกว่าห่วงใยอีกเหรอ อ๋อ งั้นเขาอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้เหรอ ให้พี่ชายเธออ่อนโยนเหรอ นี่มันบีบบังคับกันชัดๆเลยนี่นา ก็มีเหตุผลอยู่นะ อืม อืม ล้างแผลเสร็จแล้วใช่ไหม อืม ขอบใจนะเพื่อน อ่า ดื่มเสร็จก็ไปโรงพยาบาลนะ ดื่มไม่ดื่มฮะ อืม น้ำไม่เย็น พี่ชายแท้ๆของเธอมีเรียนตอนบ่ายน่ะ เหลือแค่พ่อแท้ๆอย่างฉันเนี่ยแหละที่จะพาเธอไปโรงพยาบาล ขึ้นมา อืม เร็วๆสิ นายก็มีเรียนไม่ใช่เหรอ เอ้ย จำผิดแล้ว <laughs> เอ๊ะ อืม ฟึบโห กอดแน่นๆหรือยัง อืม